คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
วันนี้นะครับผมอยู่บนยอดเขาของตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและที่เห็นด้านล่างนี้นะครับก็คือวัดท่าขนุนนะครับวันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดท่าขนุนครับเขาบอกว่าในนี้นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่หลายแห่งถ้าไงเราไปติดตามกันพร้อมกันเลยครับผม นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีครับผอ.
เจริญพรจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สำนักงาน กาญจนบุรีของเราด้วยนะครับผอ.ททท.ของเราวันนี้ที่จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาและก็สถานที่ท่องเที่ยวของวัดท่าขนุนแห่งนี้
ครับผม
สอบถามพระอาจารย์หน่อยครับว่าในวัดท่าขนุนแห่งนี้เนี่ยประวัติความเป็นมามีมาอย่างไงครับ
วัดท่าขนุนนี้ถ้าจะย้อนไปก็ ถึงปี 2329 โดยประมาณ
ครับ
ถ้าใครเคยอ่านหนังสือนิราศท่าดินแดง
ครับ
ตอนที่สมัย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะรัชกาลที่ 1 ยกทัพมาทางนี้
โหตั้งสมัยนู้นเลยครับครับ
ใช่ ท่านก็ผ่าน
สงครามเก้าทัพ
สงครามช่วงสงครามเก้าทัพจะผ่านปากแพรกผ่านไซโยก
ครับ ครับ
แล้วก็มาท่าดินแดง
อืม
ก่อนนั้นมาตั้งทัพที่บ้านท่าขนุน
อืม
พอมันมีคำว่าบ้านท่าขนุนเนี่ยปกติเนี่ยคนไทยคนมอญเนี่ย
ครับ
เวลาเราตั้งบ้านตั้งเรือนเราก็จะมีวัด วัดก็ควรจะมีตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าถ้าจะเอาบันทึกตามหลักฐานที่ว่าได้บันทึกไว้ มีหลักฐานก็คือปี 2472 เราได้รับพระราชทาน
ครับ
พระพุทธรูป ในสมัยรัชกาลที่ 7
โอ้ได้รับพระราชทานมา
ใช่มี
ยังอยู่ใช่ไหมฮะพระพุทธรูปองค์นี้
ยังอยู่ พระพุทธรูปสององค์
ที่นี่ก็ยังมีสังขารขององค์หลวงพ่อยังอยู่เลย
ใช่จะมีสังขารของหลวงปู่สาย
อย่างข้างหลังเรานี่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
โอ
เป็นอดีตเจ้าวาดรูปที่
้ ครับ
3 ตามที่บันทึกไว้
โอ้ โอ้นี่
มรณภาพเมื่อปี 35 ตอนนี้ก็จะครบ
อ๋อ
25 ปีปีนี้
ก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่อย่างนี้นะ
โดยปกติก็ถ้าไม่เน่าแล้วก็ไม่เน่าแล้ว
ประวัติความเป็นมา
ของหลวงปู่สาย
ตั้งแต่หลวงปู่สายแล้วก็ตั้งแต่องค์หลวงพ่อตั้งแต่องค์ที่1จนถึงองค์ที่3เลยรบกวนเดี๋ยวอยากจะเห็นที่บอกว่าได้จากอัฐมาสตั้งแต่
ครับของวัด
ใช่
สมัยก่อน
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7รัชกาลที่
นี่ได้สมัยไหนแล้ว
7 ถวายมา
ที่เรามาถึง
ธรรมาสน์ทรงบุษบก
ครับอันนี้ รบกวนพระอาจารย์ช่วยเล่าความเป็นมาหน่อยฮะ
ธรรมาสน์ทรงบุษบกนี้เราได้มาจาก
ครับ
พระองค์เจ้าอ่อนประพันธ์รำไพและพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภาเป็นพระราชธิดาใน
โอ้โหครับ
รัชกาลที่5
ที่ได้พระราชทานมาตรงนี้
ใช่แต่ว่า เป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่5แต่นำมาถวายในสมัยรัชกาลที่7นะ
ครับ โอ้โหนี่คือธรรมะทรงบุษบก
ใช่มาพร้อมกับพระพุทธรูป2องค์
ที่บอกว่าเก่าเลย ท่านเจ้าวาดองค์ไหนได้ใช้บ้างไหมหรือว่า
ปกติก็จะเป็น
ยังไงฮะ
ธรรมะที่เราใช้เทศในพรรษาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อนี่ใช้ทุกปี
ก็ ทุกปี
โอ้โห
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะบูรณะศาลาเนี่ยเราใช้ทุกปี
ครับ
คือพระที่มาบวชจำพรรษาที่วัดท่าขนุนเนี่ยทุกรูปจะต้องเทศ
ครับ
ครับ
จะต้องเทศก็มีเทศช่วงเช้า
ครับ
แล้วก็เทศหลังทำวัดเย็น
ก็ใช้ธรรมาสน์
จะใช้ตลอดพรรษาใช้ธรรมาสน์นี้
เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่
ถ้ามาวัดท่าขนุนนะถ้าไม่ได้มาพบไม่ได้มาเห็นและไม่ได้มานมัสการพระพุทธรูปอย่าง
ครับ โอ้โห
นะฮะแล้วก็ตลอดจนหลวงพ่อสายก็ถือว่ามาไม่ถึงวัดท่าขนุน
ไม่ได้เจอนี่ด้วยนะครับ มาไม่ถึง โอ้
นะครับ
วันนี้ได้เห็นกระดาเลยแต่ในนี้ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะต้องเป็นผอ.
เที่ยว ครับ
นำเที่ยวต่อถ้างั้นต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับที่วัน
เชิญ
กราบ
นี้พามาได้เห็น
เจริญพร
นมัสการครับ
ของเก่าขนาดนี้ถ้าไง ไออยู่นานๆนะครับ
อยู่
พระอาจารย์ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อเลยครับ
ครับครับผม
อีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญข้างหลังนี้
ครับยังไม่เคยเผยแพร่เช่นเดียวกันนะฮะเดิมก็สันนิษฐานว่าเป็นชุมชนของมอญนะครับศิล้ปะในการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นช่างพม่าช่างมอญ
ครับ โอ ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นหอไตรนะฮะ แต่ว่าเป็นทรงของ
อ๋อ มอญสมัยก่อน
มอญสมัยก่อนนะครับที่เป็นชุมชนที่อยู่ที่นี่นะฮะ
โอ้ ครับเห็นบอกว่ามีการบูรณะด้วย
ใช่บูรณะขึ้นมาใหม่ตอน
จาก ครับ
ครับ
นี้การใช้ประโยชน์ก็คือประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง
เราเข้ามาภายใน
เป็น อดีตเขาเรียกว่าหอ
ครับ
พระไตรปิฎกนะครับที่จำลองที่บอกเราเล่ากันแล้วแต่ว่า
อือฮึ ครับ
ด้านหน้าเหล่านี้ก็คือพระพุทธบาทจำลองซึ่งอายุเก่าแก่วัดนี้เกิดเมื่อไหร่แล้วก็พศไหนนั้นไม่ทราบแต่พระพุทธบาทจำลองนี้อยู่คู่กับวัดมาโดยตลอด
โอ้ ครับ โอ้โหนี่ก็อยู่คู่กันมาเลยหลังจากรอยพระพุทธบาทแล้วเราจะไปอีกจุดไหนต่อฮะ
ฮะ ครับเราจะไปที่สะพานแขวนนะครับซึ่งหลวงปู่สายที่เป็นเกจิดัง
ครับ
ของจังหวัดกาญจนบุรีถ้าไปที่สังขะก็เป็นหลวงพ่ออุตมะแต่ถ้าเป็นทองผาภูมิก็ต้องเป็นหลวงปู่สายวัดท่าขนุนใช่ครับผม
อืม ที่สร้างไว้อันนี้ก็เป็น สะพานเก่าเลย
เก่า
ตอนนี้เรามาถึง อีกหนึ่งจุด
บริเวณใช่ที่เป็นสะพานแขวน
ครับ
เดิมนั้นญาติโยมจะข้ามมาวัดท่าขนุนนั้นต้องใช้เรือ
อ๋อจากนี้นะฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะครับ
ครับ ครับที่ไม่มีเขื่อนเนี่ยน้ำก็จะเชี่ยว
ครับ
จะแรงนะฮะแล้วก็ใช้เรือพายมาแต่ในขณะนี้เนี่ยทางหลวงปู่สายเองท่านก็เลย สร้างสะพานนี้ขึ้นเพื่อให้ญาติโยมเนี่ยได้เดินข้ามเข้ามาจากฝั่งอำเภอทองผาภูมินะฮะมายังวัดนะครับได้สะดวกขึ้นแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะ ใช้เดินอย่างเดียวนะฮะใช้เดินอย่างเดียวพระจะไปบิณฑบาตก็ใช้เส้นนี้นะฮะ
ครับ โอ้นี่เช้าๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
แต่ ใช่ครับแล้วก็จะสวยมากแล้วบรรยากาศของแม่น้ำนี้จะเต็ม
โอ้โห ขนาดนี้แต่ละปีนี้มีนักท่องเที่ยวมีรายได้เข้ามาเยอะไหมครับผอ
โอ้คนที่จะผ่านไปสังขบุรี
ครับ
ทุกคนที่มาจากเมืองกาญ นะฮะแวะทุกท่าน กี่หมื่นกี่แสนคนก็ต้องแวะ นะฮะ
ไม่ใช่มีแต่คนไทยด้วยชาวต่างชาติก็
ใช่ชาวต่างชาติด้วยทุกขบวนทุกทัวร์นะฮะถ้าจะผ่านไปสังขบุรีหรือจะกลับมา
ครับ
ก็มาแวะที่วัดท่าขนุนเพื่อเป็นสิริมงคล
แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะถึงที่ผมจะขึ้นไปอยู่บนยอดเขานั้นแต่เดี๋ยวพอไปกับผมนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวผมส่งกำลังใจไปฮะทางรายการควรขึ้นไปครับแล้วผมใช่ต้องขึ้นอย่างแน่นอน
ต้องขึ้นใช่ไหม แต่พอขึ้นบ่อยแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> โอเคนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตดังนั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปชมด้านบนหน่อยนั้นเดี๋ยวผอส่งกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ
<laughs> ได้เลยครับ
แล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ ผมจะขอไปมีบอกว่าร้านอร่อยนอกจากมาไหว้พระแล้ว
มาที่ทองผาภูมิเนี่ยในเรื่องของปลา
ยังมีร้านอร่อยๆต้องกินอะไรฮะ โอ้โห
เขื่อนปลาต่างๆแกงปลานะฮะ
ครับ เห็นบอกแกงฮังเลก็ขึ้นชื่อ
โอ้ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้ผมขออนุญาต
เชิญเลยครับ
ขึ้นด้านบน <laughs> ขอบพระคุณผอ.
ส่ง เป็นแรงใจครับผม
มากเลยฮะนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อด้านบนครับส่งใจด้วยนะครับผอ.ครับ
ครับผม ครับผมบ๊ายบาย
โอ้โห
โชคดีครับโชคดีครับ
จะเป็นโรม โอ้ ไม่ใช่มีคนเดียวนะฮะนี่ก็มีแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะ ตอนนี้ เราก็มาถึงด้านบนสุดของยอดเขาของวัดท่าขนุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาวันนี้นะครับ ตอนแรกที่บอกวันนี้เหนื่อยมาก พอขึ้นมานะครับ ต้องบอกเลยว่าได้ขึ้นมาแล้วรู้สึกหายเหนื่อย เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นนี่ครับ องค์พระพุทธรูปสมเด็จ องค์พระปฐม8 ศอกครับ ที่มีตั้งไว้ให้กราบสักการะบนยอดเขาแห่งนี้ด้วยฮะดูความสวยงามนะครับที่องค์พระพุทธรูปนี้นะครับ ก็ยังมีพระพุทธเจติยคีรีครับที่ตั้งคู่กับองค์พระพุทธรูปแห่งนี้นะครับ อยู่บนยอดเขาความสวยงามนี้ต้องบอกเลยว่าในช่วงวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่ทางท่านผอ.ได้ว่าไว้นะครับ ก็จะมีการ จัดแสดงไฟอย่างสวยงามอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ในช่วงทั้งวันพระวันสำคัญทางศาสนาด้านบนนี้ก็ยังไม่พอฮะ ยังเห็นวิวของเมืองอำเภอทองผาภูมินะครับ แบบ 360 องศาด้วยครับ อิ่มใจกับการท่องเที่ยวแล้วได้เวลาหาของอร่อยใส่ท้องโดยเฉพาะอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของอำเภอนี้ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับส้วัสดีครับ
โอ ขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้ที่นอกเหนือจากวันนี้ผมไปได้เที่ยววัดท่าขนุนแล้วเขาบอกว่าที่นี่นอกเหนือจากเรามีวัดที่มีความเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยยังมีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อด้วยร้านนี้เลยป่ะฮะ
ร้านนี้แหละครับ
กลิ่นเมื่อกี้นี้ที่บอกอาหารกำลังมาโอ้โห
ใช่เลยค่ะ
สวยทั้งคู่นี่ใครบ้างครับท่าน
อ๋ออันนี้ก็คือแม่ครัวครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
โอ้โหแม่ครัวสวัสดีครับผมโอ้โหแล้วคนนี้ด้วยป่ะฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ลูกสาวแม่ครัวอ๋อไม่ใช่โอเคโหปลาน่าทานมากเลยครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องคุยในเรื่องของฝีมือแม่ครัวเชิญเลยครับ
ค่ะ
แนะนำนิดนึงครับว่าในเมนูในทองผาภูมิที่ต้องมาชิมแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
คือถ้ามาที่ทองผาภูมิแล้วสิ่งแรกเลยที่ต้องนึกถึงคือปลาเพราะเราอยู่ใกล้เขื่อน
โอ้ใช่ครับ
ใช่ไหมคะปลาที่นี่ก็จะมีปลาคังปลาแรดปลากายที่เนี่ยขึ้นชื่อเลยเพราะอยู่ใกล้เขื่อนจริง
ครับ โอ้โห ถ้าอยู่แถวนี้มีแต่ปลากินเลยแน่นอน
ๆใช่ใช่อาหารพื้นบ้านก็ต้องเป็นแกงฮังเล
ฮังเลอันนี้เลยป่ะฮะที่ผม่เห็นนี่โห
ฮังเลใช มันเป็นอาหารของมอญแต่เราเอามาแปลงให้เป็นรสชาติถูกปากคนไทย
อันนี้เหรอฮะ
ใช่เลยค่ะฮังเล
ผมนึกว่าข้าวขาหมู
อ๋อไม่ใช่ค่ะฮังเลใช่ค่ะ
อ๋อนี่ฮังเลของ คนมอญพูดแล้วหิวแล้วครับเดี๋ยวขอ
ค่ะ
กินเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะต้องมีไป ลงแม่น้ำความเย็นแม่น้ำแควข้างๆด้วยโอ้โหขอบพระคุณครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะมาใกล้ๆดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว มาดูฮะว่าหน้าตาความอร่อยเป็นไงฮะ
<laughs>
เราได้กินอาหารเมนูสารพัดปลาเรียบร้อยแล้วและนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำเพิ่มอีกฮะ
ตรงนี้นะครับเรามีกิจกรรมให้กับทุกคนได้สัมผัสก็คือ การมาถ่อแพ
เรามีชาวบ้านหรือรายได้ในการตอนนี้ที่ชาวบ้านมีการทำกิจกรรมตรงนี้นี่เยอะมากน้อยแค่ไหนละฮะ
ตอนนี้ ก็จะมีที่บ้านปังกะสีนะฮะที่เขาทำเป็นกลุ่มของชุมชน
ครับ อือฮึ
มีการ ถ่อแพ
ครับ
ไม้ไผ่เนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสัมผัส นะครับมาถ่อแพใน แม่น้ำแควน้อยแห่งนี้ก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้พอสมควร
เดี๋ยวผมขอลองลึกอันนี้ลึกไหมฮะ
ยังไม่ลึกครับยังไม่ลึกครับน้ำเขียวๆนี่นะฮะถือว่าใสแต่ไม่ลึก
อ๋อนี่คือยังไม่ลึกนะฮะแต่มิดตัว
แต่ว่า ครับแต่เพียงแต่แรงนิดหนึ่งน้ำแรงนิดหนึ่ง <laughs> โอ้อันนี้ไปเมืองกาญเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> อันนี้ไปถึงไหนครับเนี่ย งั้นผมเอาแค่ตรงนี้พอได้ไหมฮะโอเคถ้างั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกมากเลยครับที่วันนี้พาชิมอาหารด้วยแล้วก็มาถ่อแพด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องลาไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปถ่อแพชมบรรยากาศปิดท้ายรายการครับเชิญท่านนายกลงกับผมมาฮะ
ได้ครับเอา ครับผมยินดีครับ ครับผมไม่ลงครับ
<laughs> โอเคครับผม สามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทยสมทรายงาน